สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ สิมาแบ่งแกงขี้เหล็กให้พี่น้องมื้อนี้พี่น้องเอ้ย คนละถ้วยละถ้วย คนละถ้วยละถ้วย ย่าปิ อีอ้วน พี่มิว อันนี้ไปให้ยายโต แม่อีอ้วนถ้วยนี่ ไป แล้วก็เอาถ้วยมาคืนป้านอนด้วย ถือทางนี้แหละ มันร้อน ค่อยๆ เดินเด้อ ไปคนเดียวลูก เดี๋ยวก็มา อันนี้ย่าปิ ผู้ละถ้วยละถ้วย ย่าปิ อันนี้ อันนี้ไว้ให้ยายข้างบ้านพี่น้อง ลาวว่าลาวเอาบ่เอาหลายแล้ววะ ให้ลูกน้องเมย์ไปส่งเขาเจ้า ย่าดาบัดนี้เบิ่ง ย่าดาเอาปลาหยังให้เพิ่นเนาะ ปลาข่อบ่เนาะ ปลาข่อ นี่ยาดา บัดนี้น้องเมย์ เร็วๆ ค่ะ เร็วๆ ค่ะ ถ่าถ้วยพี่น้องกันบัดนี้ เอามาให้แม่ถ้วยน่ะ เอาถ้วยใหม่มา พี่มิวถ้วยมาให้ป้านนท์ใหม่เร็วๆ เร็ว เอาจานด้วยเด้อ เหลือตั้งหลายคนได้ล่ะ ก็ปะยาปิเหรอ ยาดาเหรอ เออ เดี๋ยวเด้อ อันนี้ให้ยายปิมันลูกมา ถ้วยนี้ แล้วให้พี่มิวถือลูก ให้พี่มิวถือ พี่เทน ให้พี่มิวถือ
ไม่อยากถือ
พี่เทน
ฮะ
ไป ไม่เห็น ค่อยๆ ถือลูก ป้า ตัวถ้วยน้องเมย์คือมาถ้วยใหญ่แต่ว่า
อันนี้เป็นของใคร
เดี๋ยวแม่อันนี้ให้ลูกแป๊บนึงแป๊บนึง
ของยายดา
จ้ะ
อันนี้ของใครอะ เอาไปให้
ยาย ยายนั่นไม่ทำเองพี่เทน เดี๋ยวแม่เอาไปเองลูก อย่ามันหกอะนะ พี่เทนครับ เขาย่านมันหกเนี่ยพี่น้อง มันสิบ่ฮ้อนไม่ได้หั่นนะ อันนี้ถ้วยน้องเมย์ มันสมโตมันอยู่เนาะ ไอ้หัวหนึ่งโลดน้องเมย์นี่ เมย์ อันนั้นยายดาไปไหวไหม ค่อยถือเด้อ แล้วค่อยมาเอาของเองเนี่ย ให้แม่เองมาเอากับแม่แอนปานอนไป
นั่งอยู่หน้าบ้าน อันนี้เป็นของใคร
นี่ของพี่เมย์ถ้วยใหญ่ๆ เนี่ย
มาถ้วยนี้
สุดท้ายน้องเมย์เบิดแล้ว
ไปไปทิ้ง
ป้าจะเกือบเบิด <laughs> พี่น้องเอ้ย ห้าหกเจ้าพี่น้องเอ้ย คนละถ้วยละถ้วย
และยายดา
เออ เมียเจริญเนาะ
อันนี้ของเองเมย์ สมตัวไหม
อาจารย์
สมตัวค่ะแม่น้องเมย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เอาไปเลย เอาถ้วยคืนด้วยนะจ๊ะ หนูนี่ไงคะ ถ้วยรอง จานรองจ้า ไปให้แล้ว ไปช่วยเก็บขี้เหล็กหน่อย แบ่งกันทุกคนค่ะ
ไปตลาดนัดไม่ได้กับข้าวอ่ะ
เออ ก็รู้ว่าจะได้นี่ไง ตามเข้ามาพี่น้อง ตามเข้ามา ตามเข้ามา
ของได้กินหัว หมดเนื้อ
เจอหรือยังไอ้เติ้ลอ่ะ
นู่นเดินไปซะนู่นน่ะ
เห็นไหมน่ะ
เห็นให้เดินไปเจอ
โอ้
อะไรแม่
เดินไปสระหนู ถ้าเกิดไม่มีคนเห็นน่ะ
เอาให้ยายกิดเนี่ย
ใคร
ให้ยายกิด เดินไปนู่น
เดินไป
น้องเติ้ลเหรอ ไปเดินไป
เดินกลับไปกับใคร
คนเดียว
ใคร ยายจานไปตามยัง
ไปแล้ว ยายไผ่ไปตามมั้ง โอ้ รอแม่ด้วยค่ะ เทน มาทางนี้ เห็นยายไหมล่ะ นู่นไงไปให้ยาย
ภาษาเขมรขี้เหล็กเรียกว่าอะไร
เอ๊ะ พูดภาษาอะไรกัน ภาษาไทยนะลูก เปียเอาตองละออวันนี้ยาย จ้า สวยพี่น้องเอ้ย ได้เสื้อ ใส่เสื้อสวยมานี่ ได้ใส่เสื้องามพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณอีกรอบหนึ่งเด้อ สำหรับเสื้อ น้องใจดีเนาะ ส่งมาให้ยายใส่ ส่งงามเสื้องามพี่น้องเอ้ย มาให้ยายคนสุดท้ายพี่น้อง หลังจากนั้นให้น้องมิวไปส่งเด้ คอยแกงขี้เหล็กก็ได้ เราจะกินเขา ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยนี่ หมากส้มโอสุกแล้วสิมาเก็บไปเลยวันนี้นะ แกงขี้เหล็กกินข้าวพี่น้อง เฮาใส่ถุงไม้เรา พวกย่าๆ เฮาใส่ถ้วยให้น้องมิวไปส่ง ของเราย่างไกล จ้า อย่าทองมาแน่ ใส่ไว้ให้เราเผาข้างๆ บ้านเนาะ ขยะ จะงั้น วันนั้นเราซิมพี่น้อง ได้ใส่เสื้องาม ส่งงาม เดี๋ยวสิถามแล้วก็จะงั้น แป๊บนึงพี่น้อง ให้เราเรียนมาก่อน จะงั้นนะ จะงั้นแล้ว จะงั้นแปลว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย ขออำลาพระจากเพียงว่าเพียงส่ำนี้เด้อ มักผู้ใดกดไลค์กดแชร์ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ร่ำรวยร่ำรวย พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี ไปแล้วพี่น้อง